สวัสดีครับพบกับผมโก้ Ford นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ช่อง FordByTG นะครับวันนี้ผมจะพามาชมเป็นตัว Cab นะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรุ่น XL Plus Cab เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นที่ว่าประหยัด ค่างวดนิดนึงแต่ว่า เดี๋ยวมาดูพามาชมว่าชุดแต่งจัดเต็มมากครับผมมามาชมครับ ด้านหน้าครับ เราเปลี่ยนกระจังหน้าครับเป็น Ford นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าเอาสีอะไรนะครับอันนี้เป็นสีดำตัดขอบสีแดงนะครับผมมาพร้อมกับไฟสามจุด เป็น แอล อี ดี ตัวนี้เป็นไฟสีขาวนะครับสามจุดครับผม ด้านบนนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสกู๊ปส่งฟิตนะครับ เลือกเป็นตัวแรดมานะครับตัวนี้ก็สามารถเลือกสีได้ตัวนี้ลูกค้าอยากเล่น แรดสีแดงเพื่อให้ตัดกับตัว Ford สีแดงเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น สีขาวตัวรถตัดกับตัวดำด้านนะครับผม ตัวหรือว่าลูกค้าอยากจะได้เป็นสีดำด้านทั้งอันก็มีนะครับผม อ่าถัดมาที่ตัวไฟนะครับเราติดข้อไฟหน้าให้ด้วยครับตัวนี้จะเป็น อักษร Ranger สีแดงครับผม อ่า ถัดมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้ มีเพิ่ม ตัวไฟตัดหมอกเข้าไปนะครับผม อ่า แล้วก็ ด้านข้างนะครับลูกค้าติดคิ้วล้อแบบไม่มีหมุดนะครับตัวนี้ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับคิ้วล้อจะดูไม่ใหญ่มาก กำลังดีนะครับ ห้าจุดห้า นิ้ว มาที่แม็กยางนะครับตัวแม็กยาง ลูกค้าเลือก ลายดอกไม้นะครับซึ่งเป็นลายที่ ยอดฮิตนะครับขายดีมากๆมากับตัวยางของ Monster เอ ที สาม นะครับแม็กลายดอกไม้ Oasis นะครับ ถัดมาครับด้านข้างนะเอกลักษณ์ของตัว Ford NextGen ด้านข้างมีคำว่าเทอร์โบครับผม ตัวกระจกมองข้างเดิมจะเป็นดำด้านนะครับ ด้านข้าง ลูกค้าเลือกสติกเกอร์ลายนี้มานะครับเป็นลายสาดโคลนมีคำว่า Ranger ลายแท็ก ลูกค้าสามารถเลือกลายสติกเกอร์ได้นะครับมีให้เลือกถึงสี่สิบแบบครับผม ตรงเบ้ามือจับนะครับ เราติดตัวเบ้ามือจับให้ลองเบ้ามือจับ แล้วก็เพิ่ม คิ้วกันศาสตร์ให้ครับ มีติดเพิ่มเป็นราวหลังคาสีดำด้านนะครับตัวนี้ แต่งสวยงามครับไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับห้ามไปโหนครับ เดี๋ยวผมพาชมด้านในครับสำหรับตัว XL Plus เดิมๆจะเป็นเบาะผ้านะครับแต่ว่า สามารถขอเป็นเบาะหนังก็เดี๋ยวลองมาคุยกับแคมเปญนะครับผม พวงมาลัยไฟฟ้านะครับตัวนี้ยังไม่มีพุชสตาร์ทนะครับ จอก็เป็นจอ ใหญ่นะครับ เกียร์หก speed นะครับตัวนี้ ด้านในกว้างขวางมากครับ เดี๋ยวผมเปิด cab ให้ดูครับ นี่ อ่า ด้านในเราเพิ่มเบาะ cab ให้แล้วก็มีแถมตัวชุดอุปกรณ์ แล้วก็มีตัวขยางให้ครับ แล้วก็มีตัว scuff plate ให้ครับ กันถลอกครับ พอตัวประมาณครับ อ่า มาชมด้านหลังกันต่อครับ ด้านหลังเห็นว่าได้ว่าตัวนี้ผมติดเป็น roll bar เหล็กของ Outlander เพิ่มให้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไม่มีไฟนะ แต่ว่าจะเหมาะกับตัว cab มากกว่าตัวมีไฟ อ่า ถัดมาที่ด้านหลังครับ ตัวครอบไฟติดครอบไฟเพิ่มมาให้ลูกค้าครับผม แล้วก็ด้านท้ายติดเป็นกันชนหลังเหล็กของ Outlander ห่วงสีแดงสองห่วงครับ ใช้งานได้จริงครับ แข็งแรงครับ แล้วก็สติกเกอร์ด้านหลัง ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าติดสติกเกอร์ด้านหลังด้วยไหม ก็เป็นลายสาดโทน แล้วก็มีเพิ่มคำว่า Ranger เพื่อความคมชัดนะครับ เดิมๆของตัวตัว Nextgen นะครับ จะไฟเบรกจะย้ายมาอยู่ตรงกระบะนะครับผมอ่าสำหรับตัวนี้ไม่มีตัวผ่อนแรงนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไม่มีตัวผ่อนแรง ตัวกระจังหน้าเดิมก็จะคืนให้ลูกค้านะครับผม นี่ เราติด liner เพิ่มไปให้ลูกค้าครับ ครับผมสำหรับท่านใดสนใจ Ford ไม่ว่าจะเป็นเอเวอเรสต์เจ็ดที่นั่ง หรือว่าจะเป็นกระบะสี่ประตู หรือเป็น cab สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก เก้า ศูนย์ เจ็ด สอง สาม นะครับ หรือใช้เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาคุยแคมเปญโปรโมชั่นก็ได้นะครับ ติดตรงไหนชอบอยากแต่งแบบไหนก็ทักมาคุยกันครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ ที่ช่อง FordByTG นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ